สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Bliz-zarc ในคลิปนี้เราไม่ได้มาทำประวัติของกองทัพใดๆใน Warhammer แต่เราจะมาทำความรู้จักกับ Indomitus Crusade เนื่องจากมีหลายคนนะครับผมสนใจในเนื้อเรื่องของ Edition ที่ เก้า ดังนั้นผมจึงรวบรวมเนื้อเรื่องบางส่วนที่สามารถประติดประต่อสู่ Edition ที่ เก้า ได้มาเล่าให้ทุกคนฟัง จะเป็นอย่างไรเราไปรับฟังพร้อมกันครับ Indomitus Crusade คือมหาสงครามในยุคปลายสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด หรือช่วงต้นสหัสวรรษที่ สี่สิบสอง ของ Imperium of Man ภายใต้การนำของ Lord Commander of Imperium โรโบเต้กาลิมาน โดยจุดประสงค์คือเพื่อรวบรวม Imperium of Man ที่แตกออกเป็นสองฝั่งจากเหตุการณ์ The Great Rift ในช่วงมหาสงคราม Black Crusade ครั้งที่ สิบสาม ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่ออาบาดอนหนึ่งในขุนพลของฮอรัสได้ขึ้นมารับตำแหน่งเป็น Ever Chosen และผู้นำของ Chaos ทั้งหมดในมิติวาร์ป อาบาดอนได้เริ่มต้นสงคราม Black Crusade ถึง สิบสาม ครั้ง แต่ครั้งที่ประสบความสำเร็จคือครั้งที่ สิบสาม บนระบบดาวเคเดีย เคเดียเป็นระบบดาวระดับ Fortress World ที่มีกองกำลัง Imperium Guard เป็นจำนวนมากประจำการอยู่ที่นั่น และบนเคเดียได้มีอารยธรรมโบราณของเซนอสที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอารยธรรมโบราณของพวกเนครอนอยู่ที่นั่น มันเป็นเสาหินประหลาดที่ไม่มีใครสามารถไขปริศนาของมันได้ กระทั่ง Archmagos Dominus Belisarius Cawl หนึ่งในผู้คุมกฎแห่งดาวอังคารได้เดินทางมาที่เคเดีย เขาก็ได้เดินทางไปที่เสาหินปริศนานั่นทันที เพื่อศึกษาและถอดรหัสในการทำงานของสิ่งประดิษฐ์ปริศนานี้ โดยคอลมั่นใจว่าตนเองสามารถควบคุมมันได้ และเป็นเวลาเดียวกันกับที่อับาดอนจอมทัพแห่งเคออสทั้งปวงในวาร์ปได้วางแผนที่จะบุกโจมตีเขตดวงดาวของ Imperium of Man เมื่อคอลสามารถถอดรหัสการทำงานของเสาปริศนานั้นได้สำเร็จ กระทั่งสามารถสั่งการให้มันทำงานได้อย่างสมบูรณ์ มันทำให้ Eye of Terror อันเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างมิติวาร์ปกับมิติความเป็นจริงหดตัวลง นั่นจึงทำให้อับาดอนเปลี่ยนเป้าหมายจากเดิมที่จะกระจายกำลังและมุ่งโจมตีดาวเป็นวงกว้าง กลายเป็นว่าเป้าหมายในการเปิดมหาสงคราม Black Crusade ครั้งที่ สิบสาม คือดาวเคเดีย อับาดอนนำกองทัพเคออสเข้าโจมตีดาวเคเดียอย่างรุนแรง โดยเขานั้นได้นำป้อมปราการลอยฟ้า Black Fortress มาพร้อมกับกองทัพด้วย ในการรบเป็นไปอย่างดุเดือด แต่ฝ่าย Chaos Space Marine นั้นไม่อาจจะฝ่าแนวป้องกันของดาวเคเดียได้ อับาดอนไม่เห็นวี่แววในชัยชนะ เขาจึงตัดสินใจออกคำสั่งให้นำปราการลอยฟ้า Black Fortress ทิ้งเข้าไปในวงโคจรของดาวเคเดีย นั่นจึงทำให้แรงดึงดูดของดาวเคเดียดึงป้อมปราการ Black Fortress เข้าไปชนกับผิวดาว พื้นดาวเคเดียสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง จนภูเขาไฟหลายแห่งบนเคเดียปะทุ พื้นทะเลหลายแห่งแห้งเพราะความร้อนบนผิวดาวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนถึงจุดเดือด เหล่าทหารประจำการอย่างเคเดีย Imperial Guard Regiment ทั้งหมดได้เสียชีวิต นอกจากนั้นสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นคือ เสาหินปริศนาได้ถูกทำลายลง เมื่อไม่มีเสาหินนั้นมาขัดขวาง Eye of Terror ก็ได้ขยายใหญ่ขึ้นจนมันได้แบ่งจักรวาลออกเป็นสองฝั่ง เหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่า The Great Rift ในระหว่างที่ดาวเคเดียกำลังแตกกระจาย ก็ได้มีกลุ่มเอลดาปริศนาที่เรียกตนเองว่ายานาริ ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือเราผู้รอดชีวิตจากการล่มสลายของดาวเคเดีย และเหล่ายานาริได้ส่งสารไปยังอิมพีเรียม เพื่อให้ Imperium of Man และกลุ่มยานาริเป็นพันธมิตรกัน โดยยานาริได้มอบสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อตอบแทนอิมพีเรียมที่ได้ยอมรับข้อเสนอของพวกเขา นั่นคือการรักษาไพรมาร์คโรโบเต้กาลิมานจนหายขาดจากอาการโคม่า เมื่อไพรมาร์คโรโบเต้กาลิมานฟื้นขึ้นมาจากอาการโคม่า เขาก็ได้นั่งบนตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนองค์จักรพรรดิ และได้ประกาศราชโองการที่จะรวบรวม Imperium of Man ที่ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งจักรวาลเป็นหนึ่งเดียว โดย Imperium of Man ที่ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งถูกเรียกด้วยชื่อที่แตกต่างกันในแต่ละฝ่าย โดยฝั่งแสงหรือ Imperium Sanctus เป็น Imperium ที่เป็นดาวหลักอยู่ที่เทอร่า มีผู้นำคือ Lord Commander of Terra โรโบเต้กาลิมาน และตั้งอยู่ด้านหน้าของ Eye of Terror ที่ขนาดใหญ่ และฝั่งมืดหรือ Imperium Nihilus หรือบางคนเรียกว่า Dark Imperium เป็น Imperium ที่ตั้งอยู่ด้านหลังของ Eye of Terror ที่ขยายใหญ่ขึ้น โดยมีผู้นำคือ Lord Commander Dante เป็นผู้สำเร็จราชการของ Dark Imperium โดยผู้แต่งตั้งให้เขารับตำแหน่งนี้คือกาลิมานเอง หลังการประกาศราชโองการที่จะรวบรวม Imperium of Man ให้เป็นหนึ่งเดียว กาลิมานก็ได้ประกาศระดมพล Space Marine Custodian Guard Sister of Siren Adeptus Sororitas และ Imperial Guard Regiment เป็นกองกำลังที่จะถูกนำไปใช้ในมหาสงคราม Indomitus Crusade ทว่าก่อนการเดินทัพ จู่ๆปีศาจที่เป็นข้ารับใช้ของเทพเคออสแห่งเลือดที่มีนามว่าคอน ได้ฝ่า Warp Storm ออกมาเพื่อโจมตี Imperium โดยไม่ได้ตั้งตัว ประชากรหลายพันล้านของ Imperium ต่างตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่กาลิมานก็ได้สั่งให้ Adeptus Custodes Sister of Silence และกองกำลัง Ultramarine หลายกองพันเดินทางไปที่แนวรบ และโต้กลับการโจมตีของคอนจนปีศาจข้ารับใช้ของคอนต้องพ่ายแพ้อย่างย่อยยับกลับไปที่วาร์ป โดยในการรบครั้งนี้ถูกเรียกว่า Battle of Lions Gates หลังจากปัญหาเล็กน้อยจบลง กาลิมานก็ได้ประกาศสงคราม Indomitus Crusade อย่างเปิดเผย และได้นำกองทหารทั้งหมดของ Imperium of Man เดินหน้าเข้าสู่สมรภูมิแห่งการรวบรวมมนุษยชาติอีกครั้ง โดยมีศัตรูของมนุษยชาติก็คือเหล่าเซนอสมากมายในอวกาศ และรวมไปถึงเหล่าข้ารับใช้แห่งเคออสอีกมากมาย ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ